ส่งให้สำหรับศิลปิน ลูกหลานจังหวัดร้อยเอ็ดอีกหนึ่งคนครับ มอบหน้าที่กับศิลปินวัย 12 ปี ลูกหลานพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ลูกครึ่งฝรั่งอังกฤษครับ น้องโซเฟีย เพชรบ้านแพง ฝากไว้นะครับเด็กหน่อยวัย 12 ปี ลูกหลานจังหวัดร้อยเอ็ดเอาครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นคลิป ช่องพี่คำมอดเป็นบ่อ๋อ อันนี้เป็นคลิป เปิดตัว คลิปแรกเลยครับ คลิปแรก นะครับ ถึงเวลาแล้วครับพี่น้องครับ ถึงเวลาที่พี่คำมอดต้องได้มีช่องเป็นของตัวเองแล้ว นะครับ ความเคลื่อนไหวต่างๆระหว่างในการเดินทางอยู่หลังเวทีหน้าเวทีหลังเวที มีหยังเสนอพี่เสนอน้อง มีหยังเบาจ่าใจจอยถามข้าวถามข้าวพี่น้องอ้ายอยากร้องเพลงหยังอยาก ยิกหยอกเบ้ากับแฟนคลับ FC นี่วันนี้ช่องทางการติดตามที่องค์กรเปิดให้ดูแลให้นะครับคำมอด
ลำเพลิน Official
ลำเพลิน Official ฝากพี่น้องแฟนๆ FC สาวน้อยแมงเอาเลยครับ
ถล่ม กดไลค์มาเลยครับ
กดติดตามกด subscribe มาเลยครับเนี่ยให้ได้ 1,000 คนติดตามเร็วๆนะครับแล้วก็ให้ได้เปิดรายได้เพราะให้ได้ค่าบนน้ำมูกน้ำมัน แล้วก็อ้ายเขาจะมีหน้าที่นำเสนอมือหนึ่งอยู่หลังเวทีเนี่ยก็ตั้งกล้องไว้คุยน้ำพีน้ำน้อง เบานัวหัวมวนไปตัวเจ้าของสายตลกเนาะ สายสั่งงานศิลป์กับฝากพี่น้องเมืองแง่งที่ขมอดพรคุณเดชเนาะพี่น้องนับที่เมืองสุดท้าย นะครับบอกกันอยู่วังสิขึ้นก้อนขึ้นอาชีพว่า ไอ้มาเต็มร้อยเลยเด้น้องโจนะไอ้มาเต็มร้อยเลยเด้เอากะจังสั้นแล้วมันต้องได้ลุยน้ำกันได้สู่หัวขาดค่าผมว่า มี FC ที่กำลังมองไอ้อยู่ ผมมองว่า FC ที่มันกำลังเบิ่งนี่ผู้ว่าเพิ่นที่มีกำลังสับผู้เพิ่นที่เมตตาไอ้ มอบอยากมอบสิ่งดีๆให้ไอ้ ยังมี มือแรกที่ไอ้เขามาเนี่ยเป็นแบบไหนพี่น้องก็ยังเห็นพี่น้องก็ยังเข้าใจความรู้สึก ขอให้ไอ้มดหนีมดสินกินอิ่มนอนอุ่นกับสาวน้อยเพียงแพง เนาะฝากไว้นำ นะครับเอาไอ้ฝาก FC เฮา
ครับผมขอบคุณครับฝากพี่น้อง FC นำแน่นะครับผมมีช่องเป็นของเจ้าของแล้วคำมอด ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับขอบคุณบอสโจน้ำเด้อนะครับที่ให้โอกาสผมคำมอดพ่อคุณเดชเพชรบ้านแพงให้เข้ามาได้ร่วมงานตรงนี้นะครับผมเองก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับให้สมกับบอสโจสอนนุชเพิ่นไว้วางใจรับผมเข้ามาเปิดโอกาสให้ผม ได้มีช่องทางทำมาห หากินบ่ว่าจะด้านหน้าเวทีหรือว่าทาง โซเชียลนะครับทางช่อง คำมอดลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
นี่ฝากไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อศิลปินเคยโด่งเคยดังนะครับแต่ว่ามาวันนี้ถือว่าอ้ายบ่มีอีโก้นะครับ ถือว่าเป็นศิลปินที่ เต็มร้อย นะครับ แล้วก็การงานอ้ายคือบ่ห่วงสัตว์จังซี่คือมันสบายใจเด้ สบายใจเพราะยังงานนำกันคือบ่ต้องเว้ากันยากตกยามแลงมาหน้าที่ใครหน้าที่มัน คือสิบ่ได้ห่วงบ่ได้ปวดหัวงานนอกกับเบิดแล้วนอกจากบัดนี้ผู้ใดอยากได้งานรับเชิญ มาครับวันอีกหนึ่งวันที่20เด้บัดนี้วันที่20จองมาซอยกันคอนเสิร์ตเพื่อการกุศล พ่อโจอุ้งอิงศิลปินสาวน้อยแมนมณีวันแล้วครับพี่คำมอด เมื่อคืนเขาเล่นอยู่โคราชเดี๋ยวไอ้กัน ออกช่วงล่ำออกช่วงยังเดี๋ยวตี 2 ตี 3เขา มาบานแห้งเลยคอนเสิร์ต ช่วยเหลืออัคคีภัยไฟใหม่ไหมครับบ้านป้า
อ๋อครับครับ
ไฟใหม่บ้านป้าเอี้ยบรรยากาศเลย
อ๋อครับ
เอี้ยบรรยากาศทั้งสองคนทั้งสองหลังใหม่มาเลยฉะนั้นคือเดี๋ยวเฮากันนะครับถือว่าพี่น้องผมตั้งกองทุนไว้ 30,000 บาท นะครับฝากแฟนๆ ผู้ที่มีกำลังทรัพย์ที่จะร่วมสนับสนุนเมืองแย่งเติมพลังใจให้กัน
ครับ
นะครับไทยช่วยไทยซึ่งแต่ก่อนตะกี้ผมเคยไปซอยมาหลายหลังแล้วรวมกับ FC สาวน้อยแม่เฮาแล้วเรา จะจัดคอนเสิร์ตวันที่ 20แล้วก็ย่ามเศร้า เฮาสีมอบให้เลยครับเฮ็ดไปไว้นี่ไม่ไปไว้นี่ไงแล้วก็มอบให้เงินเป็นจำนวนบาทแต่ว่าตอนนี้ผมไปเปิดบัญชีบ้านแล้วฝากพี่น้องครับ โอนที่บัญชีผู้ประสบภัยเลย 531 272 1619 นางดอกไม้ห้าระวัง นะครับฝากไว้นำส่วนกำลังใจเพื่อได้เติมต่อเติมให้พี่ขมอดนะครับเดี๋ยวกับพี่ขมอดทักทายกันไปเลย อัดคลิปไปพยายามอัดคลิปลงให้พี่น้อง ได้เห็นดีใจน้ำคือว่าได้รถ FC มอบให้
ครับผม
ครับ
ก็ดีใจครับเพราะว่า คือ ถ้าผมบ่ได้เข้ามาอยู่กับบอสโจผมก็คงสิบ่ได้ เพราะว่าฮู้ว่า FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นฮักแพงศิลปินที่อยู่ในทีมงานของสาวน้อยของบอสโจ
ครับ
นะครับเพิ่นฮักแพงศิลปินทุกคนนั่นแหละนะครับ เพราะว่าบางเทื่อ ผมก็มีรถเก่า เพิ่นก็เล็งเห็นว่าถ้ารถผมมันมีปัญหา ก็พอที่จะได้หยิบจับคันนั้นมาทดแทนก่อนเพื่อจะเอาคันนี้เขาซ่อมเขาดูแลบำรุงมันจังซี่นะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับเฮียธนพัฒน์นะครับที่อยู่วังหิน อยู่ขุขัน
เพิ่นอยู่หัวหินเนาะแม่นบ่
อยู่วังหินครับ
เอาวังหินเสเกต
แม่นครับ
ครับคือเพิ่นยกมาให้ใส่เลยเห็นบ่
ครับ
ครับเป็นรถบ่ไดเป็นรถแบบใดอันนี้
เป็นรถกระบะครับเป็นรถกระบะ4ประตู
ครับ
ยกสูงในจังหน่อย
คือให้มาใส่เลย
ให้มาใส่เลยมอบเล่มให้พร้อม
ครับ
แต่ว่าครบ2 ปีถ้า ผมทำตัวดีอยู่กับบอสโจไปนานๆ ครบ2 ปีเพิ่นจะโอนร้อยมาให้
โอ้
ครับ
เฮียยังก่อ
เฮียธนพัฒน์ ครับ เพิ่นมีโรงเลื่อยอยู่ฮะ
10 นิ้วของกับผมนุ่มโจยมนินทร์ครับกราบขอบคุณไปยังเฮียธนพัฒน์ด้วยครับเด้อ ที่นะครับเมตตา ให้ศิลปิน นะครับสังกัดของผมซึ่งพี่คำมอดเนาะ นะครับ ที่มารวมใช้ค่ากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมก็ขอให้เฮียอายุมั่นขวัญยืน รวยแล้วให้รวยกว่าเก่าครับ นี่คือคนที่เพิ่นมีแล้วเพิ่นสามารถแบ่งปันให้มวลมนุษย์นำกัน นะครับถือว่าเป็นบุญกุศลยิ่งอย่างยิ่งใหญ่ผมก็ขอให้เฮีย นะครับรวยแล้วให้รวยอีกกว่าเก่านะครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าติดกินนอนบุญสุขีสุขขังมีสตังค์ใส่ไปตลอดครับเด้อเฮียเด้อ
ครับผม ครับก็เอาไว้สำเร็จสกอนเนาะพี่น้องเนาะคลิปต่อไปก็จะค่อยได้พ้อกันติดตามน้ำเบิงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับข้อมูลพรคุณเดชในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ